เอาละครับคู่ชิงในรุ่นของ Beginner ครับ ต้องขอบคุณท่านผอ.ด้วยนะครับมาให้เกียรติในการ Kick Off ครับแล้วจะมีประตูเลยตั้งแต่เร็วหรือเปล่า ฝั่งแดงนี่ WLPK ครับ แล้ว ฝั่งน้ำเงินครับ RB Coding Coding ครับ กลายเป็นสีแดงไปถึงหน้าประตูแล้วถึงไหม
ยังไงฮะ ยังไงครับยังครับยังไม่เข้าครับ
ถึงหรือเปล่า
ยังไม่เข้าค่ะ
โอ้ยังไม่ข้ามเส้นครับ แล้วต้อง retry ครับ RB Coding Coding ครับพามาแล้วมาบ้างมาหน้าประตูแต่ยังไม่ได้ลุ้นครับ
ไปลูกไป
นี่มีสีอยู่ข้างหลังนะครับ เหมือนที่อาจารย์ไก่บอกนี่คือรุ่นที่สามารถ เคลื่อนที่แบบ360องศาได้นะครับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
อ้าว
เข้าแล้วเข้าไหมโอ้ยังโอ้โห
โอ้โห ไต่เส้นครับ
เรามีโกไลน์ไหมคะ
<laughs> โอ้ผัดกันลุก ผัดกันลุกแล้วจะได้ลุ้นอีกแล้วไม่ได้ครับ
เอาได้ไหมลูก ยังไม่ได้ยังไม่ได้ โอ้โหเฉียดอ้า
โอ
ว้
เป็น WLPK ครับฝั่งแดงขึ้นนำไปก่อน 1-0 นะครับ อ้าวจะตีเสมอได้ไหมตีเสมอได้ไหมตีเสมอ
ไปแล้วครับอย่างโล่ง อย่างโล่ง อย่างโล่งเอารถเข้าบอลไม่เข้า
เข้าครับแต่หุ่นเข้าครับบอลไม่เข้าอ้าวมาแล้วครับ โอ้จังหวะเมื่อกี้นี่เกือบจะไม่ได้ครับแก้ได้ โอ้โห1-1ครับ อ้าว เป็น WLPK ครับ 2-1 ครับขึ้นนำอีกครั้งครับ WLPK น้ำเงินเล่นแล้วครับ โอ้ตีเสมอได้แค่แป๊บเดียวครับอ้าวแล้วจะโดนนำห่างไหม หงายไปแล้ว หงายไป retire ค่ะเอาแล้วครับ retire แล้วไปพลาดตรงนี้ครับโอ้ 3-1 ครับ ยังลุ้นได้ครับยังลุ้นได้ 3-1 มองหาลูกที่ 4 ด้วยครับฝั่งแดง WLPK ใครจะเป็นแชมป์ของรุ่น Beginner 30 วินาทีในครึ่งแรกครับ โอ้ยังบุกต่อเนื่องแล้วจะลุ้นลูกที่ 4 ไม่ได้เอาแล้วครับสวนกลับโล่งๆต้องแม่นๆด้วยต้องแม่นๆด้วยต้องแม่นๆด้วยโอ้ยไม่แม่นครับ ได้ไหมหงายไปแล้วครับ โอ
อ่า
้
หมดเวลาครึ่งแรก
โห
โอ้โห
คือไปแล้วลุ้นมาก
นี่ พี่แค่มองพี่ก็นิ้วล็อกแทนน้องแล้ว <laughs> ลุ้นแทน
ครับคืนนี้พี่นิน่ากลับไป นั่ง
คือ
นิ้วล็อก
นิ้วล็อก
โอ้โห
อ่า
เอาครับพร้อมทั้งคู่ครับรุ่น Beginner เขี่ยแล้วแต่ไม่ได้เปรียบครับ เอาแต่บอลไปหน้าประตูอีกแล้วยังไม่เสีย รอดไหมรอดมาได้เอาแล้วครับโล่งเลยโล่งเลย
เอาให้หลุดเอาให้หลุด
RB Coding ครับมา
ไปเลย ไปเลยครับ อ้อ
โอ้ย คือรอบชิงครับมันกดดันครับ โอ้โหไปแล้วครับ ไปแล้วแล้วถึงเสียประตูไหมโอ้โหรอดมาได้รอดมาได้แต่โดนซ้ำ ยังดันช่วยกันดันดันแล้วดันอยู่ไหมดันไม่อยู่ครับโอ้โห ทิ้งเป็น4-3ครับ จะเดินหน้าปิดเกมหรือเปล่าครับ เอาละครับสวนกลับบ้าง RB Coding Coding ครับมาถึงได้ไหมได้ไหมได้ครับ เอายังมีความหวังในการลุ้นแชมป์ครับ สัญญาณมาแล้วครับ เวลายังมีให้กลับมาได้นะครับ ไม่ โอ้ประตูต่อไปสำคัญเหมือนกันครับ เพราะเวลาก็เดินทางมา นาทีกว่าๆโอ้ตอนนี้คือความกดดันทำให้ความแม่นยำน้อยลงนะครับ WLPK ดันอีกแล้วอ้าวแล้วสวนกลับอีกแล้วครับจังหวะแบบนี้ได้ไหม โอ้โดนไปตัดไว้ได้ก่อนเอาแล้วบอลมันหันหน้าเข้าประตูตัวเองครับ มาแล้ว ขวางไว้ได้หรือเปล่าบอลกระดอนมา
เอาแล้ว
จังหวะนี้ยังไงดีครับพี่นินา
เอาแล้วกำลังลุ้นอยู่ กำลังลุ้นอยู่
เอาตัดมาได้จะมาหรือเปล่าโอ้แต่
เอา
คือความกดดันมันสูงครับ นาทีสุดท้ายครับ
เวลาก็ใกล้จะหมดลงทุกทีนะเอากันไว้กันใกล้ไหมโอ้
โอ้ย
ไปครับไปครับสวนครับไปครับ
มาแล้ว
ไปครับเป็นแม่หน่อยครับไปแล้วโอ้
มาแล้วโอ้
ยผ่านหน้าประตูไปอีกแล้ว
ยไม่ได้ ได้ไหม ยังไม่ได้ครับโอ้โหแล้วเวลามันจะ เหลือไม่ถึง1 นาทีดีครับ อ้าวปล่อยบอลครับปล่อยบอลอ้าว
ไปได้
แล้วเวลามันใกล้จะหมดไปทุกทีครับเอา ลูกนี้สำคัญสำคัญสำคัญถ้าเข้า
เอาเข้าไหมเข้าแล้วในโอ
เอาแล้วครับ
้เอาแล้ว
9 วินาทีกับการตามลูกเดียวครับของ RB Coding Coding Club ครับ
5
โอ้ไม่ทันครับ แล้วก็นี่คือแชมป์ในรุ่นของ Beginner นะครับปรบมือให้กับ WLPK
พีเค ยินดีด้วยค่ะ
นี่ครับมิตรภาพครับ โรงเรียนวัดลาดปลาเค้าครับได้แชมป์ในรุ่น Beginner นะครับแสดงความยินดีด้วยนะครับ โอ้โห
ยินดีด้วยนะคะ
เดินทางมาถึงการเป็นแชมป์เลย โรงเรียนวัดลาดปลาเค้าครับ